สวัสดีครับเพื่อนๆ คืนวันเสาร์นะครับ ผมนำ พระแท้อีกองค์หนึ่ง นะครับมาให้เพื่อนๆได้พิจารณา ศึกษาดู องค์นี้เป็น พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ทรงเจดีย์ ที่ผมถือว่า สวยงามอย่างไร้ที่ติเลยนะครับ ตั้งแต่ ขนาดของพระ ซุ้มเหลืองแก้ว องค์พระฐานพระ พระเกศพระพักตร์ วงพระกร นะครับ แล้วก็พระอุระเนี่ย ถือว่าสวยงามมาก นะครับ วรรณะของพระองค์นี้นี่ แปลก เป็นวรรณะออกไปทางน้ำตาลอมแดง จะเรียกว่าองค์กวนอู ก็ได้ นะครับ แต่ว่าหายาก ด้านหลังก็เนื้อก็ออกอมน้ำตาลอมแดงเช่นกันนะครับ เนื้อใน น่าจะเป็นเรื่องของ มวลสารนะครับ ผงพุทธคุณต่างๆ ที่สมเด็จพระจารย์โตท่านนำส่วนผสมเอาไว้ นะครับ เราจะได้เห็นคราบเราเรียกว่าอาจจะเป็น ฝ้ากรุขึ้นมา พระก็ผุดขึ้นมา ก็เป็นปกติของพระ เนื้อผงอายุ 150 ปีจะต้องมี ผงมีว่านผุดขึ้นมาร่างตามอายุพระ ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าทำให้ พิจารณาง่ายขึ้นนะครับ พอจับไปสักพักหนึ่งก็เริ่มหนึบนุ่มขึ้นแล้ว ครับผมลงให้เพื่อนๆได้ดู นะครับ ครับ ก็ถือว่ามีเวลาช่วงหนึ่งสั้นๆนะครับ ก็นำพระแท้ๆมาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ถ้าชอบ ได้สนใจพระแท้นะครับ ก็กดไลค์กดแชร์เพื่อแบ่งปันให้กับ เพื่อนๆท่านอื่นดูต่อไป ขอบคุณครับ